การแข่งขันนะคะของสินค้าแบรนด์ไทยค่ะ ให้ก้าวไกลไปสู่เวทีโลกนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทั้งนี้เนี่ยก็เป็นโครงการจุดเริ่มต้นนะคะสำหรับ Design Consulting Service นั่นเองค่ะ และเราก็เกิดโครงการดีๆ ต่อยอดนั่นก็คือ Design Service Sandbox คือโครงการดีๆของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการของเรานะคะ ในวันนี้ค่ะถือว่าเป็นมิติใหม่ค่ะ และเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราเปิดพื้นที่ Sandbox นะคะ ให้กับธุรกิจต่างๆ ผู้ประกอบการ SME Tech Startup นะคะ หรือว่าจะเป็นดีไซเนอร์ด้วยกันเอง เราอยากจะสร้างค่ะและพัฒนานะคะดีไซเนอร์ไทยค่ะ ให้มีกรอบความคิดในทางธุรกิจมากขึ้น ส่งเสริมนะคะการบริการการให้คำปรึกษาดีไซเนอร์ค่ะ เพื่อสร้างนะคะให้ดีไซเนอร์ของไทยนะคะได้ออกแบบค่ะ สินค้านะคะผลิตภัณฑ์หรือ solution ค่ะที่ตอบโจทย์ความต้องการนะคะของลูกค้าหรือว่า pain point จริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการนำเอาเทคโนโลยีนะคะสร้างค่ะ เป็นการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมนะคะ และการบริการแห่งโลกดิจิทัล โลกอนาคตของเราค่ะ ให้มีตรรกะความคิดแบบนักธุรกิจ และมีทักษะจิตวิญญาณที่เป็นผู้ประกอบการอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่นะคะก็เป็นที่มาของโครงการของเราน่าสนใจมากๆนะคะ และถ้าพูดถึง Sandbox ของเรานะคะธีมของเราในวันนี้ค่ะ เราก็มีธีมหลักๆ ตามนี้เลยค่ะธีมแรกของเราค่ะ ถ้าพูดถึงคนไทยอาหารไทยของเรานะคะ ก็ขึ้นชื่อเลื่องชื่อมากๆนะคะ ก็จะเป็น Thailand Kitchen of the World นั่นเองค่ะ เราก็จะมีการอาจจะเป็นแปรรูปนะคะ หรือว่าทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับสินค้าไทยนะคะ ให้ไปสู่สากลได้อย่างแน่นอน เอาละค่ะ ไปต่อกันที่ Agricultural Transformation อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการเกษตร สินค้าการเกษตรนะคะ หรือว่านวัตกรรมการเกษตรอะไรนะจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์คนไทยได้มากยิ่งขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ไปต่อกันที่ถ้าพูดถึงเรื่องพลังงานสะอาด หรือว่าการใช้พลังงานทดแทนในอนาคต เรื่องนี้สำคัญนะคะสำหรับ renewable power future ค่ะ และสุดท้ายค่ะกำลังเป็นเทรนด์อยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือยุคโควิด -19 ของเราจะเห็นได้ว่าเราต้องปรับตัวค่ะ ตลอดเวลาเลย เราอาจจะต้องเป็น agile นะคะ หรือว่าต้องใช้ชีวิตอยู่ในยุค new normal ดังนั้นเนี่ย innovative solution for new normal ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ทั้ง 10 ทีมค่ะ จะมาเล่ามาแชร์ solution ให้กับทุกท่านได้รับชม และก็รับฟังอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านคงสงสัยค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากจะทราบใช่ไหมคะว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเราได้รับการ